จิ้มอ่ะยังไม่ได้จิ้มเลยจิ้มจิ้มยัง ทำไมอ่ะจิ้มจิ้มกันดิ จิ้มจิ้มเงี้ย อุ๊ย ไข่ปูอ่ะ ไข่ปู ไข่ปู อะไรอ่ะกินอะไรอยู่ครับ
กินนะคะอยู่ครับ
ไม่ใช่ซะหน่อยมันคือมันแก้ว
มาแก้วครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องนายครับ
วันนี้มาบ้านใครครับ
บ้านย่า
บ้านย่าเหรอแล้วคิดถึงกูไหม
ไม่คิดถึง
รักกูไหม
รัก
อ้าวไม่คิดถึงแต่รักกู เออ <laughs> จิ้มดิจิ้มจิ้มจิ้มก่อน จิ้มมันจิ้มแล้วทำหน้าแบบเนี้ย ทำเงี้ย จิ้มจิ้มไหม
เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ด
รู้ได้ไงว่าเผ็ดกินแล้วเออ ฮะ
อาท้องไปแล้ว
อะไรนะ
อาท้องแล้ว
เข้าท้องไปแล้วด้วยว้าย